สวัสดีครับน้องน้องน้องหนูชื่อน้องหมูจุกนะคะ หนูมีน้องชื่อแพนด้าที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ผมชื่อแพนด้าจริงๆนะครับผมไม่ได้หมู
ผมไปก่อนนะครับ ให้คุยกับพี่ผมไหมครับ
มัน
อ้าว น้องทำไมพูดกับเขาอย่างนั้นอ่ะอ๋อเดี๋ยวพี่ตีเลยตีก็ตีดิหนูหนีก่อนดีกว่าเฮ้ยลงไม่ได้เนี่ย ลงจากกรงไม่ได้เลยเนี่ยฮะ พี่ <laughs> ลงจากกรงไม่ได้ดิ <laughs> เอ้า <laughs> ลงไปได้หรอ เนี่ยลงไปทำอะไรเนี่ยฮะ ลงไปทำอะไรพี่บูมาช่วยน้องน้องเป็นด้าหน่อย
ผมคือแพน มันตายเตีย
น้องเป็นด้าลงไปทำไมเนี่ยดื้อเร็วนะ
ดื้อมากๆเลยพี่จะทำช้อนด้วยกันตีที่ตูดก้นถูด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 
เดี๋ยวพี่ แค่นี้แหละนะหนูขอจบคลิปก่อนนะ <laughs> จองจองหน่อยที่ปวดนะ ก็สวัสดีครับผมชื่อแพนด้านะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะถ่ายคลิปกับพี่อยู่นะครับ พี่พี่นี่เริ่มคลิปยังอ่ะเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มตั้งหนึ่งนาทีที่แล้วน่ะ เอาดังนั้น
ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
เอาเลยนะเฮ้ยออกไป หนึ่งนาทีเนี่ยมันไม่เป็นมาเล่นไป หนูมาแล้วครับดูนี่ครับหนูมาแล้วค่ะ อะไรเนี่ยหนูยังไม่รู้จักกูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสนุกอะเฮ้ยสนุก
มาแล้ว
เฮ้ย มึงมาจากไหนวะไอ้สัตว์
และผมชื่อว่าก๊อตรับรถกิวข้าจะกินมัน
อ้า
ตายตาย
เอ๊ะ
ที่สั่งสอนเด็กดื้อ ปิว
เอ๊ะเด็กดื้อนอนสองคนแหละ
จืด
เด็กดื้อนอนอยู่นะ
จืด ทุกคนเด็กดื้อเด็กดื้อต้องตีมัน
ดูนะครับ เดี๋ยวผมไปรีวิวอนุต่อนะครับแป๊บหนึ่งครับ ดูนะครับดูมันมาอุ้มนะครับดูมันนะครับ ดูมันมาอุ้มเนาะ